ลูกนี่เกือบโลครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผมนะครับ คลิปนี้ก็ พามาหาเบิ้งส้มโอที่ออกนอกฤดูกาลนะครับ นะครับว่า ซีมีหลายปานใดนะครับ พอจะได้ขายบอนะครับ ช่วง ที่ส้มโอเนี่ย ขาดแคลนนะครับ ขาดแคลนตลาดนะครับ ก็จะมีพ่อค้า มาสอบถามมารับซื้อเป็น ระยะระยะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ความต้องการส้มโอเนี่ยค่อนข้างเยอะครับผม เพราะว่า ตามต่างจังหวัดหรือว่าตาม ส่วน อื่นๆนะครับ ก็คือ เป็นช่วงนอกฤดูกาลนะครับนะส้มโอก็จะขาดตลาดแน่นะครับ ราคาก็จะ ค่อนข้างดีแน่นะครับผม บางส่วนก็เพิ่งออกดอกก็มีครับผมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นบางงาบางกิ่งนะครับ ก็สิมี ออกลูกแบบปะปลายนะครับ บางต้นกระดกจังต้นนี้ก็ ถือว่า โอเคครับตัวนี้ ถือว่าสวยงามครับ ลูกกำลังสวยงาม ประมาณเดือนนึงก็ได้ขายแล้วครับ นะครับ นี่ครับผม ถือว่าลูกกำลังดีเลยครับ ลูกนี้ ช่วงนี้ก็ราคาดีแน่นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ส้มโอค่อนข้างขาดแคลนนะครับ เนี่ยจังหวะนี้ ลูก ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม สวยงามครับผ่านครับตัวนี้ ถือว่าดกดกกว่าหมู่นะครับนะ เบิ่งเท่าที่สังเกตมานะครับ ลูกนี้ก็สวยครับผม อันนี้ประมาณเดือนนึงครับ ก็ได้ขายครับผม อีกสอง ขนาดกำลังดีเลยครับ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ก็สวยครับผม อ่านี่ก็หนึ่งลูกครับ มีหลายรุ่นครับ นี่ก็มีรุ่นน้อยก็มี รุ่นรุ่นนี้ก็มีครับ รุ่นใหญ่ก็มี นี่ นี่อีกอีกไส้หนึ่งครับ อันนี้ก็ สวยงามเหมือนกันครับผม นี่ ปุ่ม ซี นะครับ นี่ก็อีกรุ่นหนึ่ง ไล่เลี่ยกันครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าดกอยู่ครับ ฝากถึงพี่น้องท่านใดที่สนใจ อยากปลูกส้มโอไว้กินนะครับ หรือว่าไว้ขายก็ได้นะครับ หรือว่าปลูกไว้ อยู่สวนนะครับต้นสองต้นเนี่ยก็คือส้มโอเนี่ยก็คือสามารถ กินได้ตลอดเวลานะครับนะ เพราะว่า ถึงว่าแม่นช่วงว่าแม่นยามมันเนี่ยส้มโอพันธุ์เนี่ยมันก็สิออกลูกให้เราได้กินนะครับ นอกฤดูกาลก็อาจสิบ่ดกปานใดนะครับแต่ว่าก็ได้กินแน่นอนครับผมนะครับ ฝากไว้เพื่อว่าพี่น้องอยากเอาไปปลูกนะครับ มีหลายพันธุ์นะครับอยู่ที่เรามัก กินพันธุ์ใดเราก็ปลูกไว้หลังบ้านเราก็ได้ครับผมนะครับดูแลง่ายครับผม ส้มโอนะครับ ไปเอายางหา เรื่อยๆครับผม อากาศเมื่อนี้ดีครับบ่แดดปานใดนะครับมื้อนี้ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ อ่าสี่ลูก กำลังสวยเลยครับตัวนี้ สอง ประมาณสองเดือนกว่าตัวนี้ได้ขายครับ รุ่นนี้นะครับ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ก็หน่วยหนึ่งครับผม โอ้นี่ห้า อันนี้ก็สองครับผม นี่ก็สองลูกกำลังสวยครับ ต้นนี้ก็บดกปันไดครับมีอยู่ ลูกหนึ่งสองลูก สามลูก สี่ห้า เข้ามาต้นนี้ก็ต้นนี้ถือว่าดกนะครับนะ ถือว่า ลูกมีลูกที่หลายไส้หลายขนาดถือว่าโอเคครับต้นนี้ สำหรับนอกฤดูกาลนะครับ เนี่ยลูกกำลังสวยครับผม อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าก็ได้ขายแล้วนะครับ ถือว่าดกครับลูกนี้ครับ ครับลูกนี้ก็ถือว่าสวยงามครับเกือบโลครับนะครับลูกนี้ครับผม ถือว่าสวยงามนะครับ ส้มโอนี่ถ้าเป็นฤดูกาลปกตินะครับก็สิจงไว้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ลูกนะครับ แล้วแต่ต้นนะครับหรือว่าสามร้อยกว่าก็มีครับผมนะครับ เดี๋ยวยังไงฤดูกาลปกติเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องได้ชมกันอีกแน่นอนครับผมนะครับ สุดท้ายนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับนะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเด้อนะครับ คลิปหน้าสิพาไปทางใด สิพาไปสวนใดก็ คอยรับชมครับผมสวัสดีครับ